ก็ธรรมสวัสดีทุกท่าน ส่วนนี้ก็ ทางคณะ จาริกบุญจาริกธรรมนะก็ได้เดินทางมาถึง ช่องสะงำตรวจคนเข้าเมืองนะก็ได้ดำเนินการ ผ่านด่านการตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็เข้ามาฝั่งกัมพูชา แล้วก็เดินทางมุ่งหน้าสู่ จังหวัดเสียมเรียบประเทศกัมพูชาเพื่อ ชมนครวัดนครธมและก็สถานที่ต่างๆมากมาย ดังนั้นบรรยากาศเป็นเช่นไรใน อี พี สอง นี้ก็ให้ท่านทั้งหลายนั้นได้ติดตามดูและก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง YouTube วัดเสลานาก๊อกด้วยนะก็จะเป็นการขอบคุณเป็นอย่างยิ่งขอบคุณและก็ขอบคุณนะทุกท่านทุกคนบรรยากาศบรรยากาศก่อนที่จะข้ามด่านไป ที่ กัมพูชานะก็ช่วงนี้ก็กำลัง ฝ่ายคนสัมภาระ ก็กำลังรับกระเป๋าและก็ฝ่ายที่จัด ก็กำลังแจกบัตรประจำตัว แล้วก็ ผู้ที่รับหนังสือ พาสปอร์ตก็กำลังรับเพื่อไปสแตมป์ เข้า ประเทศกัมพูชา ท่าน ตอนนี้ก็กำลังเช็คดูความพร้อมก่อนที่เดินทางเข้า ที่ตม.เพื่อสแตมป์พาสปอร์ตออกนอกประเทศ ก็คณะทัวร์ อำเภอขันอำเภอไพบึงอำเภอขุนหาญ ซึ่งนำโดยหัวหน้าคณะทัวร์หลายท่านนะทุกท่านทุกคน เดินทาง ไปสแตมป์พาสปอร์ต ที่ด่านตม.ภูสิงห์ ที่บน เทือกเขาพนมดงรัก แล้วก็พระคุณเจ้าและก็ญาติโยม จากฝั่งไทย <laughs> กำลังเดินทางเข้าไปสแตมป์พาสปอร์ตเพื่อข้ามแดนไป ฝั่งกัมพูชาที่ด่านช่องสะงำ ท่าน คณะทัวร์
จ้า
ก็ผ่านท่าน ด่านการตรวจตมฝั่งไทยเสร็จแล้วนะก็จะให้ เข้าทาง กัมพูชานะกัมพูชา นะก็ จะมีรั้วเหล็กกั้นพรมแดนไว้นะทุกท่าน นะก็จะเข้าไป เข้ามาสู่ ด่านช่องสงำมีรถขนาดทัวร์ จอดรอรับนะที่ ช่องสงำบนหลังเขา ดงรักนะ ก็เข้ามาสู่ที่ ชายแดนกัมพูชา ด่านช่องสงำ เป็นที่เสร็จเรียบร้อยนะทุกท่าน ก็พร้อมที่จะเดินทางไปชมนครวัดนครธม ที่ตลาด ที่ประเทศกัมพูชา ท่านทุกคน ขึ้นรถช่วงนี้ แล้วก็คณะทัวร์ในส่วนรถตรงนี้ก็พระขึ้นรถคันสอง ขึ้นรถ เพื่อที่จะออกเดินทางไป
กราบนมัสการครับพระอาจารย์
นครวัดนครธม
ขออนุญาต
ก็กัน
เรียนถามนิดหนึ่งนะ
กำลังจะครบ นะแต่ทุกอย่าง พระคันหนึ่งญาติโยมคันหนึ่งแล้วก็เจ็ดสิบเก้าคน
พระอาจารย์รูปไหนหรือ ญาติโยมนะครับที่ยังไม่ได้ให้พาสปอร์ตมีไหมครับในคันนี้
นะก็ อยู่ในช่วงของการเช็คดูจำนวนดูความพร้อม
ขอพาสปอร์ตไปให้เจ้าหน้าที่ด้วย
เราก่อนที่จะเดินทางไปชม
ยังขาดอยู่
นครวัดนคร
มีไหมครับคันนี้
ภาษาลาวกัมพูชาไทย
พาสปอร์ตได้ให้กับผมแล้วใช่ไหมครับ
ในหลายๆภาษาในส่วนนี้เนาะ
ให้แล้วนะวัดนี้น่าจะวัดโน้น
เอาวันนี้ก็ได้ใส่
ครับผม
ป้ายชื่อที่คอ
หลังเช็คจำนวน โอเคครับ
เราต่างคำสนคร เช็คดูง่าย เข้าพนมดงรัก
พี่น้องชาวกัมพูชาที่อยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นพื้นที่ของอำเภออลองเวงนะครับ
นนคาสิโนเนาะ คาสิโน
แล้วก็ด้านขวามือก็จะเป็น เป็นเป็นวัดครับด้านขวามือเป็นวัดวัดตังทวี
ที่ลงทุน คาสิโน
โนวนารามครับอาจารย์ไม่มีเจ้าวาด
คาสิโนวนาราม
อาจารย์ประกาศรับสมัครเจ้าวาดนะครับ คาสิโนวนารามมีอยู่สิบชั้นนะครับ
สิบชั้น
ชั้นละแปดร้อย
บ้านเมือง
แปดสิบ
เขาดาวไอ้
ถึงอำเภออันลงไว้แล้ว
เหมือนลมพัดจากทิศเหนือเรารู้เลยใช่ไหมอ๋อถึงแล้วฤดูหนาวเด็กๆถ้าเด็กมันจะเล่นอะไรนะเล่นเล่นอะไรก็เรียกอะไรไฟไม่ครับทำไมเล่นไฟเนี่ย
แล้วก็ตำบลไปลูกเรือ ตำบลไปเลยผมก็จะได้ไปลุยงานไปทันที
ไม่ไกลจัง ถึงอำเภออันลงไว้นะตัวอำเภอ
พอดีไม่ลำบากครับ มันดีมันดีอยู่แต่มันส่วนหนึ่งเราก็หนักใจนะมันเป็นตำบลเรานะ วันนี้ผมมีประชุมภายใน ผมบอกให้ประชุมภายในคณะตำบลมันมันไม่ใช่มาตำบลมันประชุมกันเองมันต้องไปประชุมตั้งแต่งานยังไม่เริ่ม คือเริ่มแรกคือประชุมกันไปจะมีการเอาต้องประเมิน
อินคนเนาะ
โอ้อิด
โอ้เป็นตาเอาไปเฮ็ดบูเฮ็ดสลายอยู่ ของข้าวนั้นน้อยๆนึง
เตลาเซลา
ปตท
เตลา
บาท จากบาทก็ก่อนเนี่ย
กับ อะไร ที่ดูแลที่งานคณะ คน
นี่ก็มาถึงปั๊มน้ำมันพักครึ่งทาง <laughs> อ้าวมาดูร้านค้า ที่ปั๊มน้ำมัน แล้วก็พระคุณเจ้าจะมีใครอุดหนุนไหม ซื้ออะไรชนิดการในส่วนของปั๊มน้ำมัน ผมสัก นี่ก็พระคุณเจ้ากำลังหาเครื่องดื่ม
ได้ได้ครับ មួយរយបាតនេះបានមួយម៉ឺនមួយពាន់ប្រាំរយ
ของของเขมรนะ
ចា
ของเขมร
ចាលុយបាតនេះមួយរយបាតនេះស្មើនឹងមួយម៉ឺនមួយពាន់ប្រាំ
หนึ่งร้อยบาทได้หนึ่งหมื่นห้าพันเรียว
หนึ่งหมื่นห้าพันเรียว
เรียว
ទិញបានទឹកក្រូចមួយម៉ឺនមួយពាន់ប្រាំ
មួយម៉ឺន
ចានេះបានមួយម៉ឺនមួយពាន់ប្រាំ
មែនតែពឹកពឹកមែន
ร้านค้า กระชุก อ่ะ กำลังซื้อของ อุดหนุน โคคาโคล่า อันนี้เลย อ่ากำลังซื้อของ อุดหนุนสินค้ากัมพูชา รัฐมนตรี โอ้ <laughs> พัก เบรกพักเบรก เอ๊ะทำอะไรเนี่ย <laughs> อ๋อเนี่ย พักระหว่างทางเนาะก็เข้าห้องน้ำห้องท่า อุดหนุนสินค้าเขมรแล้วก็เติมน้ำมัน อ่าดูร้านค้าที่นี่ซะหน่อย ขายส้มตำอืม อ่าดูร้านค้าตอนนี้จะมี ข้าวซอย ร้านกาแฟในร้านกาแฟ <laughs> มีการสแกนอย่างเดียว อันนี้ก็ดูในส่วนของปั๊มน้ำมัน จุดพักรถก่อนที่ถึงเสียมเรียบ ในเวลา สิบนาฬิกาครึ่งร้านอาหาร ที่เสียมเรียบประเทศกัมพูชา ทุกท่าน ก็ทั้งพระและ ญาติโยมก็ ทำหน้าที่ในการฉันพระเพลฉันเสร็จแล้ว และเสร็จเรียบร้อย ก็บรรยากาศในตัวเมืองเสียมเรียบ ตรงที่พัก ฉันภัตตาหาร แต่ว่าไม่รู้ที่ไหน ก็ มีสัญญาณนะ ก็ดูบรรยากาศ ตรงเมือง เป็นบรรยากาศสักเล็กน้อย ตรงตลาดตรงเมือง พระพุทธเจ้ากำลังขึ้นรถ ขึ้นรถเพื่อไป ทัศนศึกษาต่อ ยังสถานที่ที่ทางคณะทัวร์ ได้กล่าวไว้ สถานที่พักผ่อน <laughs> เจ้าที่พักผ่อน นาสมควรนะ นี่ก็ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ นี่ก็ที่เมืองเสียมเรียบประเทศกัมพูชา บรรยากาศบนรถบรรยากาศบนรถ
คนไทยแล้วก็คนไทยนะหมา ปวดปวด